เนรมิตศาสตร์แห่งการประสานงานดนตรี ทุกซุ้มเสียงแห่งความลุ่มลึกถูกบันทึกไว้ใน ดนตรีทิพย์ โดยดรตรีทิพย์ กมลศิริ สาขาวิชาดุริยางคศิลป์ตะวันตก คณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทุกวันอาทิตย์ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที
SciFind ค้นแบบวิทย์คิดแบบอาจารย์เจต
อ่าสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ครับอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรืออาจารย์เจตนะครับกลับมากับรายการ SciFind ของสถานีวิทยุจุฬานะครับวันนี้จัดรายการสดแล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้วขออภัยจัดสดไม่ได้นะครับวันนี้จัดสดแล้วนะครับสามารถโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันได้ที่เบอร์ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง แปด สาม เก้า เจ็ด ห้า ถึง เจ็ดนะครับศูนย์ สอง สอง หนึ่ง แปด สาม เก้า เจ็ด ห้า ถึง เจ็ด หรือทักทายเข้ามาทางเพจ Facebook ของผมได้นะครับที่เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะครับ เจ อี เอส เอ ดี เอ เจษฎาแล้วก็ D Dog เด่นดวงบริพันธ์นะครับ ในสัปดาห์นี้ก็คงจะมีหลายๆเรื่องที่ต้องพูดคุยกันนะครับแล้วก็เป็นความคืบหน้าทั้งในเชิงของ วิทยาศาสตร์เออในเชิงของบ้านเมืองเออนะครับก็คงจะไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องพวกโรคโควิดต่างๆที่เราคุยคุยสัปดาห์ที่แล้วครับท่านที่ไม่ได้เจอกันในเชิง Facebook นะครับสัปดาห์ที่แล้วเราคุยเรื่องเกี่ยวกับการกลับมาของโรค covid-19 covid-19 นะครับแล้วก็คุยเรื่องเกี่ยวกับการไปสำรวจอวกาศนะครับของประเทศไทยด้วยนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราอาจจะได้พูดคุยตรงนั้นอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับแล้วเราก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่มันจะมันจะวนๆอยู่กับสองสามเรื่องนี้นะครับแต่ว่าเรามาดู ความคืบหน้าอะไรบ้างก่อนดีกว่านะครับเอาเรื่องเกี่ยวกับ โควิดแล้วกันนะครับสถานการณ์ล่าสุดโควิดเป็นยังไงบ้างนะครับ เท่าที่ดูข่าวตอนนี้ถ้าเกิดหลายท่านติดตามอยู่นะครับก็คงจะเห็นแล้วละว่าเราเข้ากับเข้าสู่การแพร่ระบาดอีกครั้งหนึ่งของโรคจากเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือที่เราตั้งชื่อว่า covid-19 หรือ covid-19 เนี่ยนะครับแล้วก็การแพร่ระบาดครั้งนี้ซึ่งเขาให้เรียกว่าการแพร่ระบาดระลอกใหม่นะครับห้ามเรียกระลอกสองนะครับนะ บางทีก็เถียงกันทำไมกับเรื่องคำพวกนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าโอเคมันระบาดแล้วครับแต่คราวนี้ถ้าเราพูดกันตรงๆก็คือว่ามันก็คือจริงจังกว่าครั้งที่แล้วเยอะนะครับนะการแพร่ระบาดจริงจังกว่าครั้งที่แล้วเยอะผมก็ได้รับเชิญไป คุยในรายการบางรายการมาเหมือนกันนะครับคำถามก็จะมีเบสิกเนี่ยว่าอาจารย์คิดว่ามัน ระบาดครั้งนี้เนี่ยจริงจังแล้วใช่ไหมหรือว่ารุนแรงขนาดไหนนะครับก็อาจจะต้องบอกว่าครั้งนี้ก็ต้องถือว่าเป็นการระบาดที่เรียกว่าระบาดจริงๆครั้งแรกของประเทศไทยในความรู้สึกผมด้วยซ้ำนะเพราะว่าในในครั้งที่ผ่านมาถ้ายังจำได้นะครับเราเริ่มมีพบผู้ติดเชื้อเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่นู้นน่ะมกรานะครับมกราที่ผ่านมาคือที่จีนเขาเจอกันตั้งแต่ประมาณธันวาใช่ไหมครับมกราเราก็ได้ผู้ติดเชื้อเข้ามาเลยเป็นเป็นคนผู้หญิงชาวจีนผมจำได้ว่าเป็นผู้หญิงชาวจีนเข้ามาในประเทศแล้วก็ตรวจเจอแล้วก็เจอประปรายประปรายเรื่อยๆนะครับกับคนที่เดินทางเข้ามาหรือคนที่เคยไปไปพำนักหรือไปติดต่อคนที่อยู่ที่ประเทศจีนซึ่งซึ่งอย่างเงี้ยเราภาษาของระบาดวิทยาเนี่ยตอนนั้นเขาให้เรียกว่าเป็นการระบาดขั้นที่หนึ่งอ่ามีผู้ที่ติดเชื้อในต่างประเทศแล้วเข้ามาหรือระบาดขั้นที่สองคือผู้ที่ติดเชื้อเข้ามาแล้วก็ระบาดต่อให้กับคนในประเทศ ซึ่งถ้าจำได้การระบาดก็จะมีประปรายแล้วก็อาจจะมีเคสใหญ่ๆบ้างเช่นการระบาดที่ ผับใช่ไหมครับแถวทองหล่อเป็นต้นแล้วก็อันนั้นก็ยังไม่ใหญ่มากที่มาใหญ่มากหน่อยก็คือตอนที่ระบาดที่สนามมวยลุมพินีนะครับตั้งแต่ตอนช่วงมกราคมกุมภาพันธ์ตอนตอนนู้นแล้วตอนนั้นจริงๆถ้าถ้าเราไปไล่ดูก็เป็นการระบาดน่าจะมาจากแค่จากที่ต่างประเทศเข้ามาเขาก็เลยเถียงกันตอนช่วงนั้นนะครับว่าเป็นขั้นที่หนึ่งหรือขั้นที่สองขั้นที่สามขั้นขั้นที่สามคือระบาดต่อเนื่องกันในคนไทยกันเองนะครับซึ่งมันก็มีเคสบ้างแหละแต่มันก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแล้วตอนนั้นที่จริงๆที่เยอะเนี่ยนะครับซึ่งผมก็จริงๆถ้าถ้าใครติดตามผมตั้งแต่ใน Facebook จะรู้ผมถกเถียงกับหลายๆอย่างของมาตรการรัฐมากแล้วก็ตอนนั้นก็ไม่มีใครเห็นด้วยกับผมเลยนะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็ก็เห็นว่ามาตรการหลายๆอย่างก็ตรงอย่างที่ผมเสนอตั้งแต่แรกครับอย่างเช่นตอนนั้นก็บอกว่าปิดกรุงเทพล็อกดาวน์เลยผมบอกว่าเราเราเราติดกันขนาดต้องล็อกดาวน์กรุงเทพเหรอเพราะถ้าล็อกดาวน์กรุงเทพเนี่ยคนตกงานเขาไม่มีงานทำทำไงครับก็ต้องเดินทางออกไปต่างจังหวัดแล้วเป็นเช่นนั้นจริงๆด้วยครับเชื้อก็กระจายไปอย่างรวดเร็วไปทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีการพบผู้ติดเชื้อในที่อื่นๆคือมันเหมือนลดความรุนแรงของกรุงเทพแต่มันก็ไปติดที่อื่นมันก็เลยได้ภาพจำว่าประเทศไทยมีการระบาดทั่วประเทศไปแล้วตอนนั้นแล้วก็นำมาสู่สิ่งต่างๆตามมาเช่นประกาศภาวะฉุกเฉินใช่ไหมครับนะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินมี ออกเคอร์ฟิวอะไรอย่างซึ่ง ซึ่งณขณะนั้นนะนะเดี๋ยวคนมีคนเถียงกับผมอีกนะ ว่าว่าเพราะมันก็เป็นความเข้มงวดมากเกินไปในในช่วงนั้นแล้วก็หลายๆอย่างคือก็เกินเกินความจำเป็นทั้งที่ปัญหาคือเราคือเราปิดช้านะครับกว่าเราจะกว่าเราจะมาล็อกกันกว่าจะมาเริ่มมาเข้มงวดกันเนี่ยก็ปาเข้าไปเมษาแล้วอย่างตอนนี้จำจำว่ามีมีตีกลองรับนักท่องเที่ยวจีนมาสงกรานต์อยู่เลยใช่ไหมครับทั้งที่ประเทศอื่นๆอย่างพวกไต้หวันสิงคโปร์ไต้หวัน เวียดนามในพวกนี้ที่เขาค่อนข้างประสบความสำเร็จสูงในการรับมือกับโรคโควิดเนี่ยเขาเขาปิดประเทศค่อนข้างเร็วแล้วก็ เริ่มรณรงค์เรื่องสาธารณสุขค่อนข้างเร็ว และที่สำคัญคือเขาเปิดเร็วด้วยพอทุกอย่างค่ามันเริ่มดีมันอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ก็เปิดเพราะกิจกรรมต่างๆทางเศรษฐกิจก็เดินหน้าต่อไปของไทยเรานี่ใช้ มาตรการรุนแรงมากนะครับปิดล็อกทุกอย่างเลยจนตกงานกันระนาวใช่ไหมนักนักศึกษาก็เรียนหนังสือกันลำบากแล้วก็สิ่งเกิดขึ้นก็คือ ค่าทางเศรษฐกิจเราค่อนข้างจะเสียหายรุนแรงมากใช่ไหมครับเอ่อแล้วเราปิดกันนานด้วยนานมากกว่าจะผ่อนคลายทีละ step step เนี่ยก็ ก็ก็ทำให้ผลเกิดทางด้านเศรษฐกิจคงเห็นภาพชัดแล้วแหละว่าการขยายตัว จี ดี พี เราคงแย่ทีนี้มารอบนี้เป็นยังไงรอบนี้ก็คือการระบาดของคนในประเทศเนี่ยครับผมถือว่าเป็นวงกว้างแล้วล่ะเพราะว่ามันก็มีการต่อติดต่อติดต่อไปหลายๆทอดแล้วฉะนั้นมันอย่างนี้มันถือว่าการระบาดอย่างแท้จริงแล้วล่ะนะไม่ใช่เพิ่งแค่เข้ามีเชื้อเข้ามาคือเห็นภาพอยู่ว่าเออมีการติดเชื้อจากเรื่องของคนไทยที่กลับจากท่าขี้เหล็กอ่ะเห็นภาพแต่กลายเป็นว่าพอเรานี่ต้องถือว่าโชคดีนะต้องต้องถือว่าโชคดีจริงๆเลยล่ะที่ที่มีคุณผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของแพกุ้งใช่ไหมครับที่สุดสาครแล้วเขาไป ป่วยแล้วเขาไปตรวจเองเขาไปตรวจเองด้วยนะตรวจเองที่ที่เอกชนเนี่ยถึงได้รู้ว่าติดโควิดแล้วพอตรวจตรงนั้นปุ๊บพอย้อนกลับไปอ่ะคนที่บ้านก็ติดลูกจ้างที่บ้านก็ติดก็งงเลยว่าติดจากไหนแล้วพอสืบสวนโรคกลับไปอ้าวในตลาดก็มีคนติดแล้วพอตรวจทีเดียววันนั้นตกใจใช่ไหมครับทีเดียวขึ้นมาทีเดียวห้าร้อยคนอย่างเงี้ยโหทุกคนก็ช็อกหมดเลยฉัน มันมันแสดงให้เห็นว่าอะไรแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วเชื้อโควิดเนี่ยมันก็เข้ามาในไทยสักช่วงหนึ่งแล้วล่ะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเพิ่งจะอยู่วันเดียวขึ้นมาห้าร้อยเคสเป็นไปไม่ได้ผมว่าถ้าถ้าคำนวณเนี่ยต้องประมาณหนึ่งเดือนน่ะอย่างน้อยต้องประมาณหนึ่งเดือนแน่ๆที่ที่เชื้อจะมาซึ่งซึ่งทุกคนก็ยอมรับนะก็ก็เพื่อนบ้านเราอย่างประเทศพม่าเมียนมาเนี่ยเขามีผู้ติดเชื้อเยอะมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับแล้วแล้ววันนี้แรงงานชาวพม่าก็อยู่กันค่อนข้างลำบากนะจริงๆเราผมยังอยากให้รณรงค์เรื่องเกี่ยวกับว่าอย่าไปเหยียดในเชิงชาติพันธุ์เกิดขึ้นนะครับมันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ที่คนเราจะติดเชื้อแล้วถ้าใครไปดูในเชิงของสภาพที่อยู่อาศัยนะในตลาดที่ตรงส่วนของสุสาครเนี่ยสภาพมันค่อนข้างจะแย่มากอยู่กันอย่างแออัดยัดเยียดนะเขาอยู่เป็นครอบครัวเลยไม่แปลกใจที่จะมีผู้ติดเชื้อเยอะนะครับทีนี้ ก็มีคนถามต่อว่าแล้วอาจารย์คิดว่าคันจะเอาอยู่ไหม <laughs> คำถามดีมากเลยก็บอกว่ามันก็คราวนี้เราผมว่าคนทั้งทางภาครัฐเองและคนทั่วไปเองก็คงจะได้บทเรียนมากขึ้นแล้วแหละว่าเราต้อง balance ของสองอย่างให้อยู่ด้วยกันได้คือ balance ในช่วงของความมั่นคงความปลอดภัยทางสาธารณสุขการติดเชื้อให้น้อยแต่ขณะเดียวกันต้อง balance เรื่องเศรษฐกิจสังคมด้วยเราก็ต้องมีธุรกิจที่เดินหน้าต่อไปได้การท่องเที่ยวเป็นยังไงการศึกษานะครับการปิดโรงเรียนเนี่ยมันจำเป็นแค่ไหนซึ่งของพวกนี้ เราเราน่าจะได้บทเรียนมากขึ้นก็นั้นหลายๆคนก็ยังบอกว่าจะล็อกดาวน์จะล็อกดาวน์จะไม่เอาอะไรเลยซึ่ง เอ่อถ้าเรากลับมาคุยกันใหม่ว่าจริงๆแล้วเชื้อโรคเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหนเนี่ยผมว่าเราอาจจะเห็นภาพมากขึ้นว่าเราไม่จำเป็นต้องขนาดล็อกดาวน์เข้มงวดขนาดนั้นนะครับล่าสุดวันนี้เราจะเห็นอยู่ว่าเอ่อทางรัฐบาลเองก็ยืนยันว่ายังไม่มีการล็อกดาวน์ทั้งประเทศเกิดขึ้นครั้งที่แล้วนี่ ครั้งที่แล้วนี่คือจังหวัดที่เจอไม่กี่จังหวัดเองนะหรือบางจังหวัดก็เจอแค่ไม่กี่เคสล็อกดาวน์ทั้งประเทศเหมือนกันหมดทั้งประเทศด้วยทั้งที่บางจังหวัดบางพื้นที่ไม่เคยมีผู้ติดเชื้อเข้าไปเลยนะครับนั่นผมผมยังถือว่าอันนั้นถือว่าทำไม่ถูกต้องนะครับแต่ว่าหลายๆคนก็ก็บอกว่า ต้องให้ต้องเห็นใจเขาต้องเห็นใจเขาตอนนี้ยังไม่มีความรู้ทางนี้เท่าไหร่เลยเลยดำเนินการอย่างนั้นผมว่าความรู้มันมีเยอะแล้วแต่ว่ามันอยู่ขึ้นอยู่กับนโยบายมากกว่าว่าจะเอาเอาสายเหี่ยวแค่ไหนจะให้เข้มข้นแค่ไหนอ่ะทีนี้ก็มาก็เลยตอบว่าแล้วแล้วแล้วจากนี้จะเอายังไงบอกว่าถ้าเราจะ balance ยังไงก็คือต้องมองว่าเราต้องอยู่กับโรคนี้นะครับนะผมพูดหลายครั้งในรายการแล้วก็ในใน Facebook เองด้วยว่าเราเราไม่สามารถเอาชนะเชื้อโรคได้มันไม่ใช่เอ่อแบบโปลิโอที่ว่าโอ้โหทั้งโลกมีวัคซีนเต็มที่แล้วก็ฉีดกันจน หยอดยากันจนกระทั่ง เหมือนจะกำจัดโปลิโอได้แต่มันก็ยังกลับมานะแต่สถานการณ์ของเจ้าเนี่ยมันเพิ่งเกิดไม่นานเนี่ยเราก็ต้องอยู่กับมันอีกนานครับมันก็เหมือนไข้หวัดเหมือนไข้หวัดใหญ่เหมือนเอสเหมือนอะไรอย่างที่เราต้องอยู่กับมันนะจะอยู่ยังไงให้มันให้มันเหมาะสมได้ไม่มีทางจะหายไปจากโลกหรอกนะครับนะบางคนบอกว่าวัคซีนจะมาแล้วใช่ไหมวัคซีนก็เพิ่งเริ่มต้นเองนะครับออของไฟเซอร์ก็เริ่มเพิ่งเริ่มฉีดกันซึ่งก็ต้องดูระยะยาวนะว่าว่าจะผลแค่ไหนเพราะว่าในรายงานวิจัยที่ไม่ค่อยมีใครพูดกันเท่าไหร่เนี่ยบอกว่าผู้ที่ฉีดวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยพบว่าโดยเฉลี่ยแล้วมีแอนติบอดีหรือสารภูมิคุ้มกันแค่ห้าเดือนเองนะฮะ แค่ห้าเดือนเองห้าเดือนเองนะฉะนั้นมันก็ต้องฉีดอีกใช่ไหมครับดังนั้นก็ต้องต้องดูว่าจะใช้ได้ดีแค่ไหนแล้วผลข้างเคียงมีหรือเปล่านะตอนแรกเราเราทดสอบเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามแล้ว for เฟสสี่ใช้จานจริงมีผลข้างเคียงออกมาให้เห็นแปลกๆบ้างไหมมีรายงานแล้วฉีดไปแล้วหน้าเบี้ยวก็มีนะครับนะหรือแพ้แพ้รุนแรงก็มีเป็นคนๆไปนี่ของบ้านเราเองยังไม่มีวัคซีนไฟเซอร์แน่ๆหลายคนบอกว่าทำไมไม่เอาเงินไปซื้อบอกมันซื้อไม่ได้มันเป็นของที่ คุณต้องจองกันล่วงหน้าพูดง่ายๆคือต้องคุณต้องช่วยเขาร่วมวิจัยอ่ะ <laughs> วิธีการจองคือเราต้องเลือกว่าสมมติบริษัทนี้เราจะช่วยเขา ทุ่มเงินลงไปเหมือน Kickstarter ไปช่วยเขาวิจัยแปะไปเท่าไหร่เขาก็จะสุดท้ายพอทำสำเร็จเขาก็ให้เราเท่านั้นอะไรเงี้ยซึ่งของเราไปร่วมกับบริษัทแอสตราเซเนกาที่ร่วมกับบริษัทมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะครับซึ่ง อันนั้นน่ะกว่าจะสำเร็จเนี่ยน่าจะประมาณกลางปีให้ฉีดได้นะครับแล้วก็กว่าจะฉีดได้ทั่วเยอะๆจริงๆในประเทศซึ่งก็ต้องไล่ฉีดก่อนนะจากบุคลากรทางการแพทย์ไปผู้สูงอายุก่อนในไทยก็คงจะไปปลายปีนู้นไปปลายปีหน้าที่จะถึงเนี่ยฉันอย่าเพิ่งคาดหวังเรื่องวัคซีนนะครับเราต้องอยู่กับมันต่างหากล่ะ เราต้องช่วยกันให้สาธารณสุขเราสุขอนามัยเรามันค่อนข้างจะดีนะครับค่อนข้างจะลดระดับของการระบาดลงไม่ใช่ว่าจะกำจัดให้เป็นศูนย์และศูนย์ยาวนานต่อเนื่องหลายเดือนตอนนั้นเนี่ยผมก็ผมก็พูดอยู่ทุกวันว่าไม่จำเป็นขนาดนั้นเราแค่อยู่ในระดับที่เรารับมือได้นะครับ คำว่ารับมือได้เป็นยังไงก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องลดเรื่องเกี่ยวกับความกลัวจนเกินเหตุที่เราชอบพูดกันบ่อยๆว่ากลัวกลัวกลัวบางคนบอกว่าโอ๊ยเดินผ่านใครหายใจกันทีละติดเลยใช่ไหมเข้าห้องน้ำร่วมกันแล้วติดเลยใช่ไหม แต่เดี๋ยวเขาอาจจะได้พูดเรื่องเกี่ยวกับกินอาหารนี่ตอนนี้ไม่มีใครกล้ากินอาหารทะเลจากสมุทรสาครแล้วกลัวจะติดเชื้อบอกว่าจริงๆแล้วการติดเชื้อโรคโควิดเนี่ย มันเป็นโรคไวรัสมันแปลว่าเราต้องได้รับปริมาณเชื้อไวรัสเข้าไปในร่างกายเยอะพอถึงขนาดที่ร่างกายเราสู้ไม่ไหวนะครับปกติเชื้อไวรัสเข้าไปร่างกายร่างกายเราก็พยายามสู้นะแต่เราก็ถึงจุดหนึ่งมันเยอะจนสู้ไม่ไหวมันก็เริ่มเพิ่มจำนวนแล้วก็ เริ่มแพร่ระบาดต่อไปในร่างกายนั้นโดยเฉลี่ยถ้าคุณจะติดเชื้อไวรัสคือได้ต้องได้เชื้อจำนวนมากเพียงพอเทียบเท่ากับเราไปยืนคุยกับใครสักคนที่ติดเชื้อยืนคุยกันนะครับโดยไม่ใส่หน้ากากด้วยนะและคุยกันระยะประมาณหนึ่งเมตรเป็นเวลาสิบห้านาทีอาจจะถึงได้รับน้ำลายละอองฝอยต่างๆเยอะจนจะติดเชื้อ งั้นก็โอเคถ้าเกิดเขาเขาเป็นมากเขาเป็นเขามาไอจามใส่เราอาจจะเชื้ออาจจะเยอะขึ้นหรือว่าอยู่ใกล้กันชิดกว่านั้นเป็นเป็นก็เป็นโอกาสที่เราจะติดง่ายขึ้นแต่ทางกลับกันถ้าเราคุยกันห่างๆใช่ไหมครับเราชอบบอกอะไรกินร้อนช้อนกลางล้างมืออยู่ห่างๆกันใส่หน้ากากอนามัยฉะนั้นพวกนี้จะช่วยลดการที่ไวรัสจะเข้าสู่ร่างกายแต่จริงๆถ้าถ้าไวรัสเข้าสู่ร่างกายน้อยๆนะ เรื่อยๆนะเรื่อยๆแต่น้อยๆนะครับดีด้วยซ้ำนะก็มีงานงานวิจัยที่บอกมาว่าทำให้เราสามารถเพิ่มระดับภูมิคุ้มกันเหมือนร่างกายเราได้เรียนรู้ที่สู้กับมันด้วยซ้ำนะครับนะก็ ดังนั้นจริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราควรต้องทำยังไงคือว่า เราก็มองก่อนว่าการที่จะรับมือกันกับมันเนี่ยจะอยู่กับมันเนี่ยครับต้องแบ่งแยกนะครับผมพูดหลายทีแล้วแหละว่าจริงๆเชื้อไวรัสตัวนี้ คนที่ป่วยจนถึงเสียชีวิตเนี่ยถือว่าน้อยมากนะถือว่าน้อยมากประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เทียบกับโรคหลายๆโรคเนี่ยยังน่ากลัวกว่าเยอะอันนี้เจ้าเจ้านี่แค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นคือใครครับคือบรรดาผู้สูงอายุนะครับคนที่อายุมากๆหกสิบขึ้นปีขึ้นไปเจ็ดสิบห้าปีขึ้นไปนี่ยิ่งมีความเสี่ยงสูงขึ้นไปเยอะคนที่มีโรคประจำตัวโรคหัวใจโรคความดันโรคเบาหวานสามโรคเนี่ยมีแนวโน้มสูงที่จะเกี่ยวข้องด้วยนั้นใครมีญาติผู้ใหญ่เนี่ยที่มีโอกาสที่จะติดเชื้อแล้วอันตรายเนี่ยก็ก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับให้ท่านหลีกเลี่ยงไปไม่เจอเชื้อแต่คนอื่นๆยังดำเนินชีวิตได้ครับนะนโยบายนี้ทั่วโลกคือเราชอบบอกว่าโอ้ประเทศนั้นประเทศนี้ติดเชื้อกันเป็นแสนเป็นล้านคนก็เขาตรวจเขาตรวจเยอะ นะบ้านเราเนี่ยน่าจะได้อุทาหรณ์ว่าพอเราไม่ตรวจเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับพอคราวนี้มาระดมตรวจถึงได้รู้ว่าโอ้ติดกันทั้งตลาดแล้วหรือว่าติดกันจังหวัดรอบๆข้างหรือใครที่เคยไปที่สุดสาครแล้วลองตรวจดูก็ก็เจอนะครับงั้นถ้าถ้าเราถ้าเรารู้อย่างนี้เราก็โอเคกลุ่มที่ทั่วไปยังใช้ชีวิตต่อไปได้นะคุณติดเชื้อมาเนี่ย คนจำนวนครึ่งหนึ่งเลยนะที่ติดเชื้อมาแล้วไม่แสดงอาการอะไรเลยไม่ป่วยอะไรเลยนะครับนะแต่ติดเชื้อแล้วแพร่เชื้อได้นั่นก็ต้องเราก็ต้องมองว่าถ้าเราใส่หน้ากากเราก็จะไม่แพร่เชื้อให้คนอื่นหน้ากากมีไว้ลดการแพร่เชื้อนะครับนะ ความสามารถในการป้องกันเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เถียงกันอยู่ครับโดยภาพรวมเขาก็โปรโมทว่ามันป้องกันได้แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวไปมองมันป้องกันได้มันช่วยลดการแพร่เชื้อมากกว่าจริงๆในต่างประเทศก็มีเคสทั้งทั้งเคสของคนที่ ใส่หน้ากากเนี่ยไปห้างไปอะไรก็แล้วก็ติดเชื้อมาก็เป็นไปได้กับเคสที่น่าสนใจว่า เป็นเป็นช่างทำผมนะป่วยติดโควิดเหมือนกันนะครับแล้วใส่หน้ากากไว้เพราะว่าตัดผมให้ลูกค้าไปเป็นร้อยรายไม่มีใครติดเชื้อสักคนหนึ่งฉะนั้นหน้ากากมีไว้ป้องกันการแพร่เชื้อนะครับทีนี้ถ้าเราคิดว่า บอกว่าโอเคงั้นเราเริ่มรู้สึกว่าเสี่ยงแล้วเราเราจะติดเชื้อไหมก็ไปตรวจครับนะถ้าเราเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงมาไปสุดสาครมามีอาการแปลกๆกับร่างกายเป็นไข้ตัวร้อนเดี๋ยวจะได้คุยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการดมกลิ่นไม่ได้กลิ่นอะไรเป็นต้นเนี่ยอันนี้ไปขอตรวจที่โรงพยาบาลแล้วเขามีเข้าสู่ระบบเนี่ยซึ่งได้ข่าวได้ข่าวว่าขอยากนะแต่ว่าถ้าขอสำเร็จเนี่ยก็จะได้ตรวจฟรีนะครับประมาณราคาตอนนี้ประมาณ สามพัน บาท นั้นกลับข้างก็คือว่าถ้าคุณไม่สบายใจอยากรู้นะตรวจไปเลยครับนะตรวจไปเลย สามพัน บาทก็จะรู้ผลเลยว่าติดหรือไม่ติดนะครับนะก็จะง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นการเป็นการช่วยกันเฝ้าระวังได้มากขึ้นนะครับฉะนั้นจริงๆแล้ว แม้ว่าโรค covid-19 มันกลับมาแพร่ระบาดในรอบนี้นะครับและค่อนข้างกว้างขวางแล้วก็มีผู้ติดเชื้อเยอะขึ้นแล้วก็ยังติดเชื้อติดเชื้ออยู่ค่อนข้างเยอะและคงต้องใช้เวลาอีกสักช่วงหนึ่งเลยกว่าจะเริ่มซาลงหรือควบคุมได้เนี่ยแต่ก็ใช้ชีวิตต่อไปครับนะใช้ชีวิตต่อไปอย่าไปกลัวมากบางคนนั่งอ่านไทม์ไลน์ นั่งอ่านไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อแล้วกลัวไปหมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาชอบออกมาให้ดูใช่ไหมครับว่าคนที่ติดเชื้อคนที่ร้อยหนึ่งไปไทม์ไลน์ไปไหนมาบ้างคนที่ร้อยสองไปไทม์ไลน์มาไหนมาบ้างแล้วกลายเป็น panic ครับที่ไหนก็ไม่กล้าไปที่ไหนก็ไม่กล้าไปสักที่หนึ่งเลยก็จะทำให้เรา เราชีวิตก็เครียดเปล่าๆนะครับบางคนเครียดมากอยู่บ้านสั่งของ Delivery มากินก็ยังกลัวใช่ไหมครับฉะนั้นมันมันถึงจุดหนึ่งที่จะต้องต้องคิดดีๆว่าอย่าไปกลัวขนาดนั้นนะครับจริงๆก็ได้โพสต์ใน Facebook ไว้ค่อนข้างเยอะว่าที่ผมไปพูดเป็นยังไงบ้างลองไปหาอ่านดูได้นะครับหรือแม้แต่รายการที่ผมแนะนำคือมีคลิปรายการตอบโจทย์ที่ช่องไทย พี บี เอส นะครับแล้วมีคุณหมอท่านหนึ่งมาออกรายการนะชื่อชื่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์บวรสมลีรพันธ์จากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล โอ้โหนานๆผมจะเจอคุณหมอที่พูดแล้วออกมาตรงใจผมอย่างนี้คือส่วนใหญ่คุณหมอเนี่ยจะออกมา หมายก็ไม่ได้ว่าไงนะฮะก็คือออกมาสายเหี่ยวหน่อยคือออกมาน่ากลัวโรคน่ากลัวเป็นแล้วตายแน่ๆแล้วเราต้องเป็นแล้วถ้าเกิดปอดติดเชื้อไปแล้วปอดจะเป็นแผลไปตลอดชีวิตแล้วก็ว่าไปรู้สึกมันสร้างความหวาดกลัวแล้วไม่อยู่บนโลกความจริงแล้วก็พูดแต่เรื่องชนะชนะชนะ รอบที่แล้วจะมีคำประโยคนี้อยู่บ้านปิดประตูล็อกล็อกประเทศล็อกดาวน์เจ็บแล้วจบสองเดือนก็จบอะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่จบใช่ไหมครับมันต้องอยู่ต่อไปคุณหมอคุณหมอบวรสมเนี่ยก็พูดเหมือนผมเลยบอกว่าบอกว่าเราจะเอาชนะโรคนี้ก็ไม่ได้นะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันใช่ไหมครับเอ่อต้อง balance ระหว่างสุขภาพกับเศรษฐกิจสังคมด้วยคุณหมอยังบอกด้วยว่าการล็อกดาวน์กรุงเทพทำให้เชื้อแพร่กระจายไปทั่วประเทศโอ้โหพูดตรงใจมากเลย เอ่อตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามีเชื้อแฝงอยู่เท่าไหร่ก็ต้องตรวจหาเชื้อเชิงรุกเพิ่มเติมใช่ไหมครับเพราะว่าบางทีเราได้ยินข่าวนะเจอผู้ติดเชื้อเป็นดีเจเจอผู้ติดเชื้อเป็นคนในคุกแต่หาคำตอบไม่ได้ว่ามาจากไหนยังไงมันก็แสดงว่าก็มันมีกระจายอยู่อยู่ในประเทศอยู่แล้วไอ้ไอ้ตัวเลขที่เป็นศูนย์ยาวนานต่อเนื่องแล้วภูมิใจกันเนี่ยมันเพราะว่าเราไม่ได้ตรวจเชิงรุกแล้วก็ไม่รู้ใช่ไหมครับนะแล้วก็ท่านก็บอกว่าไม่ควรจะล็อกดาวน์อีกแล้วเพราะจะกระทบเศรษฐกิจและชีวิตของคนในประเทศโหชัดเจนมากผมก็บอกว่าเราก็ต้องมาดูต่อไปนะครับทีนี้ สิ่งที่อยากจะพูดต่อไปอีกนิดนึงกับเรื่องของโควิดก็คือว่าเมื่อกี้เกริ่นไปแล้วว่ามีคนจำนวนมากกลัวเรื่องเกี่ยวกับอาหารเพราะว่ามันได้เซนว่าโอเคก็คือคนที่ไปพ่อค้าอ่ะมีมีทั้งแรงงานชาวพม่าที่อยู่ที่ตลาดในตลาดในตลาดกุ้งในสมุทรสาครแล้วไปตลาดอื่นๆของสมุทรสาครก็เจอใช่ไหมครับแล้วก็คนที่ไปซื้อไปซื้ออาหารทะเลก็เอาไปขายที่จังหวัดอื่นเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ติดเชื้อตามกันไปตอนนี้ก็ไล่ตรวจกันใหญ่เลยเนี่ยคนก็เลยเป็นเซนว่างั้นอาหารทะเลเนี่ยห้ามกินแล้วกันนะ มีมีกระทั่งโพสต์ด้วยจริงๆแล้วคนโพสต์เป็นคุณหมอด้วยนะบอกว่างดทานอาหารทะเลและอาหารทะเลแช่แข็งโดยเฉพาะปูอัดและปลาดิบ ซึ่งซึ่งผมไม่เห็นด้วยเลยผมไม่เห็นด้วยเลยว่าคือคือคือเราเอาเอาทางเศรษฐกิจก่อนนะคุณไปงดอาหารต่างๆเนี่ยครับแล้วแล้วบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเขาจะใช้ชีวิตยังไงลูกจ้างเนี่ยตอนนี้ปัญหาเลยใช่ไหมว่าคุณเป็นล็อกดาวน์แต่เขาล็อกเขาล็อกดาวน์ที่ตลาดกุ้งสมุทรสาครนะแล้วน่าสงสารมากเลยนะถ้าใครเห็นข่าวคือแรงงานชาวพม่าเนี่ยอยู่แบบโดนล้อมรั้วลวดหนามอ่ะแล้วห้ามออกไปไหนอาหารก็ต้องแบบโยนส่งเข้าไปให้แล้ว แล้วก็อยู่กันแออัดแล้วแล้วล่าสุดที่ผมทราบก็คือว่าเขาไม่ตรวจเชื้อเลยนะวันแรกๆเขายังตรวจเชื้อว่าเจอกี่คนแล้วเราตกใจว่าขึ้นมาห้าร้อย สามร้อยตอนนี้ไม่ตรวจแล้วบอกเลยว่าอยู่ไปงั้น แล้วถ้าใครป่วยนะเอาออกมารักษาถ้าไม่ป่วยก็อยู่ต่อไป ซึ่งมันมันดูฟังดู <laughs> มันดูฟังดูแบบจะเรียกว่าเออ เหมือนเป็นเหมือนเป็นคนชั้นสองอ่ะคือคือฟังดูน่าน่าสงสารนะครับรู้สึกผมโอเคแต่ว่าแต่ว่าเอากลับมาที่เรื่องอาหารทีนึงบอกว่าการที่เราไปกลัวเรื่องเรื่องว่าเชื้อโรคจะอยู่ในอาหารหรืออาหารทะเลเนี่ยมันต้องคิดดีๆนะครับโรค covid-19 เป็นโรคที่มาจากเชื้อโคโรนาไวรัสใช่ไหมและเชื้อโคโรนาไวรัสเนี่ยเป็นโรคของทางเดินหายใจไม่ใช่ทางเดินของทางเดินอาหารไม่ใช่เชื้ออีโคไลซาโมเนลลาที่มันจะแพร่ไปทางอาหารนั้นโดยพื้นฐานผมเล่าแล้วว่าคือมันต้องเรื่องที่เราไปคลุกคลีเราไปคลุกคลีกับคนที่ติดเชื้อก็อย่างพ่อค้าแม่ค้าไปซื้อกันก็ไม่ใส่หน้ากากนั่งคุยกันยืนคุยกันอย่างเงี้ยแลกเปลี่ยนซื้อต่อราคาอย่างเงี้ยมันคือคลุกคลีแต่ถ้าเราไปซื้ออาหารมาเนี่ย สิ่งที่มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องระวังขนาดนั้นโอเคเราเราก็เราก็พูดกันเยอะเกี่ยวกับเรื่องกินร้อนช้อนกลางแต่ว่าคุณหมอหลายคนนะผมเองก็ก็เถียงว่าจริงๆมันก็ไม่ไม่ได้ตรงประเด็นเท่าไหร่หรอกไอ้เรื่องเรื่องหน้ากากตรงเรื่อง social distance การห่างกันนะตรงแต่กินร้อนช้อนกลางจริงๆมันก็ไม่ไม่ตรงเท่าไหร่มันเหมือน เอามาผูกให้มันเป็นคำคล้องจองให้มันพลอยได้เพราะอะไรครับเพราะว่าเจ้าเชื้อไวรัสโคโรนาไวรัสเนี่ยมันเป็นเชื้อก่อโรคที่อยู่ในคนที่ติดเชื้อไม่ใช่ว่ามันไปเติบโตแล้วก็ระบาดอยู่ในพวกสัตว์ทะเลเราจะกินอาหารทะเลเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะติดเชื้อเข้าไป ความเมื่อกี้เกิดไปแล้วนะเราปกติจะติดเชื้อง่ายๆคือต้องยืนคุยกันไม่ใส่หน้ากาก สิบห้านาทีระยะหนึ่งเมตรทีนี้ บ้านเราก็ไม่ค่อยเน้นตรงนี้แต่องค์การอนามัยโลกแล้วก็หลายๆที่ก็พยายามบอกว่าอาหารเนี่ยหรือธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเนี่ยต้องดำเนินหน้าต่อไปได้เพราะว่ามันยังไม่เคยมีรายงานเลยว่ามีคนติดเชื้อ covid-19 เนี่ยจากการกินอาหาร ไม่เคยมีนะครับคือเราเรามีเซนส์ว่าเอ้ยเดี๋ยวอาจจะมีคนที่ไอจามนะแล้วก็มีน้ำลายลงไปในอาหารเนี่ยแล้วเราไปกินตามด้วยเนี่ยเราติดเชื้อไหมคือ คือคือถ้าถามว่ามีความเสี่ยงไหมมันก็มีแต่มันมีนิดเดียวเพราะว่ามันยังแทบแทบเป็นไปไม่ได้คือกินเข้าไปเนี่ยก็ผ่านระบบทางการย่อยอาหารใช่ไหมครับนะแล้วโอเคมันอาจจะไปติดเชื้อในในในเซลล์เนื้อเยื่อของระบบทางเดินอาหารได้แต่ว่าปริมาณของเชื้อไวรัสแต่มันต้องเยอะมากถึงก็จะทำให้คุณติดเชื้ออย่างผมเล่าว่าต้องประมาณที่ไปยืนคุยกันอย่างที่ว่าเนี่ยไม่เคยมีหลักฐานใดๆเลยที่บอกว่าเชื้อไวรัสของระบบทางเดินอาหารจะแพร่ผ่านกระจายทางเอ่อโทษทีครับไม่มีหลักฐานใดๆเลยที่บอกว่าเชื้อไวรัสของระบบทางเดินหายใจจะแพร่กระจายผ่านอาหารนะเชื้อโคโรนาไวรัสเองก็ไม่ได้เพิ่มจำนวนตัวในในอาหารฉะนั้น ถ้าพูดตรงๆคือถ้ามีเชื้อปนเปื้อนมาจากผู้ติดเชื้อลงไปในอาหารเนี่ยโอกาสที่เราติดเชื้อเนี่ยก็น้อยมากจนแทบไม่ต้องกังวลอะไรแล้วนะครับนะกังวลเรื่องไปยืนคุยกับเขามากกว่านะครับ เอ่อถ้ากังวลนะครับตรงไปตรงมาครับก็ไปปรุงให้สุกครับ เชื้อโคโรนาไวรัสเนี่ยเป็นหนึ่งในเชื้อกลุ่มที่ฆ่าง่ายนะครับทำลายง่ายเราพูดกันมานานแล้วคุณล้างมือเนี่ยด้วยสบู่เนี่ยเชื้อก็เสียสภาพแล้วน้ำยาล้างจานแต่ก็เสียสภาพเพราะมันเป็นเชื้อที่เป็นเปลือกหุ้มนะครับมีเปลือกหุ้มไอ้พวกนี้พอเปลือกหุ้มมันเสียสภาพปุ๊บมันก็จะตายได้ง่ายนะครับนะถ้าเราเอามาปรุงให้สุกเสียก่อนนะครับนะอุณหภูมิให้ตามหลักคือเกือบบอกเกินแปดสิบห้าองศาเซลเซียสเนี่ยเชื้อตายแน่นอนนะครับถ้ามันถึงร้อยองศาต้มเดือดเนี่ยก็คือตายทันทีเลยนะครับถ้าแปดสิบห้าต้องสักครู่หนึ่งให้เรารู้สึกว่าอาหารมันสุกแล้วแต่ กินได้ครับนะกินได้อาหารทะเลอาหารทะเลแช่แข็งกินได้นะครับปูอัดจริงๆมันสุกมาแล้วด้วยนะครับปลาดิบก็จริงๆปลาดิบที่เรากินแซลมอนอะไรก็ตามมันมาจากเมืองนอกครับไม่ค่อยเดินไปโผล่ที่มหาชัยที่ที่สมุทรสาครนะครับฉะนั้นก็อย่ากังวลเกินไป ต่อเนื่องกันนะครับเออจริงๆผมแปะคลิปวิดีโอเรื่องสอนวิธีการใส่หน้ากากอนามัยให้ถูกด้วยนะครับลองลองไปศึกษาอ่านดูนะหน้ากากผ้าช่วยแค่เรื่องการการ เชื้อออกไปเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าการเชื้อเข้ามาไม่ค่อยได้หรอกหน้ากากที่เป็นหน้ากาก การแพทย์หน้ากากผ่าตัดเนี่ยดีกว่าแต่ว่าก็ต้องใส่ให้ถูกนะจับหน้ากากยังไงให้มือไม่เลอะนะครับเวลาถอดออก ม้วนยังไงเอาง่ายๆก่อนใส่หน้ากากเนี่ยหลายคนยังยังยังเป็นอยู่เลยคือถ้ามันมีสองสีนะครับด้านหนึ่งเป็นสีสีฟ้าสีเขียวด้านสีขาวเนี่ยให้เอาด้านสีออกเท่านั้นนะครับหลายคนยังเอาด้านขาวออกอยู่เลยแล้วเวลา จะม้วนเก็บอะครับนะอันนี้ก็หลายคนก็เถียงกันจริงๆก็คือว่าจะเกิดจะเอาถอดออกใช่ไหมครับเวลาม้วนเก็บเนี่ยให้ด้านนอกไอ้ด้านสีสีนะครับห่อเข้าไปข้างใน นะครับให้ด้านด้านที่ติดหน้าเราซึ่งเรามั่นใจว่าเราไม่ป่วยเนี่ยครับอยู่ด้านนอกแล้วก็ม้วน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 แล้วค่อยเอาสายรัดนะครับแล้วถ้าให้ดีก็ทิ้งในในในถังขยะเฉพาะทางนะครับทีนี้ ต่อเนื่องนิดนึงก็คือว่ามีคนเล่นมุกกันอยู่ช่วงนี้ว่าโอ๊ยถ้าตรวจโควิดนะวิธีการง่ายๆคือเอาผ้าคลุมเอาผ้าห่มคลุมแล้วตดขออภัยนะครับถ้าได้ไม่ถ้ายังถ้ายังได้กลิ่นอยู่ก็คือไม่ติดโควิดอันนี้ก็จะพูดเร็วๆเลยว่าไม่จริงนะครับคือลักษณะอาการของการที่เรา สูญเสียความสามารถในการดมกลิ่นหรือว่าสูญเสียความสามารถในการไม่การรับรสอาหารเนี่ยเป็นหนึ่งในลักษณะที่แปลกดีนะครับแล้วก็หลายคนก็เอามาผูกโยงกับเรื่องของการเป็นโรคโควิดนะครับแต่อย่าลืมผมบอกไปแล้วว่าคนที่ติดเชื้อไวรัสโควิดแล้วเนี่ยจนมีความสามารถในการแพร่ให้คนอื่นได้ครึ่งหนึ่งไม่มีอาการใดๆเลยไม่มีไอจามเป็นไข้ตัวร้อนเลย แล้วก็อีกค่อนหนึ่งนะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เหลือเนี่ยคือมีอาการอย่างที่ว่าแล้วค่อยมีแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์น่ะที่จะต้องเข้าโรงพยาบาล ไอ ซี ยู หรือเสียชีวิตนะครับ ดังนั้นภาวะของการที่บอกไม่หายใจไม่ได้กลิ่นต่างๆเนี่ยก็เป็นหนึ่งในภาวะที่เจอนะครับในในในผู้ป่วยบางคนนะครับแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนนะเข้าใจไหมคือฉะนั้นแปลว่าถ้าเกิดคุณคุณไม่ได้กลิ่นอะไรต่างๆเนี่ยคุณอาจจะเริ่มสงสัยว่าคุณเป็นโควิดหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดคุณไปสมุทรสาครหรือไปใกล้ใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อมาเอออย่างนี้คุณควรจะไปตรวจร่างกายแต่ไม่ใช่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้กินคือคุณยังได้กลิ่นอยู่เนี่ยแปลว่าคุณไม่ติดเชื้อไม่ใช่นะครับนะไม่ใช่นะครับ จากรายงานที่งานวิจัยบอกว่า มีความหลากหลายมากของงานวิจัยเลยนะครับแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยไอ้ภาวะการพบว่าไม่ได้กลิ่นเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ติดเชื้อนะครับนั่นแปลว่ามีคนเยอะแยะเลยที่ติดเชื้อแต่ก็ก็ยังได้กลิ่นอยู่นะครับแล้วหรือเรื่องรับรสรับรสเหลือประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผู้สูงอายุพบอาการน้อยกว่าคนหนุ่มสาวนะครับ ส่วนใหญ่คนที่คนที่ติดเชื้อแล้วมีอาการไม่ได้กลิ่นเนี่ยมักจะเป็นคนที่โชคดีหน่อยคือไม่ต้องป่วยขนาดเข้าโรงพยาบาลนะครับพวกพวกโรงพยาบาลอาจจะหนักกว่าแล้วมีโรคอื่นๆอีกเยอะโรคไซนัสก็เป็นที่สามารถจะทำให้เราไม่ได้กลิ่นได้นะครับหรือโรคหวัดรุนแรงก็ทำให้เราไม่ได้กลิ่นได้นะไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นโควิดนะครับแต่แล้วผมพูดเรื่องโควิดไปเยอะไม่ได้พูดเรื่องอื่นเลยฉันก็ก็แตะแตะในนาทีสุดท้ายว่าข่าวเรื่องเกี่ยวกับ การไปดวงจันทร์ของอาจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์ที่ไปรัฐมนตรีกระทรวง อุดมศึกษานะครับวันนี้มีแถลงออกมาเรียบร้อยระดับหนึ่งแล้วนะครับก็ตรงกับที่ผมเล่าไปในสัปดาห์ที่แล้วเป๊ะหมดเลยนะครับหรือว่าไปดูในรายละเอียดได้ว่าไงบ้างคำแถลงก็บอกว่าภายใน สี่ห้า ปีจากนี้ประเทศไทยจะทำดาวเทียมนะครับแล้วก็อีกสามปีเนี่ยจะทำดาวเทียมที่แปลงสภาพเป็นยานอวกาศนะครับแล้วจะใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ขับเคลื่อนยานไปโคจรรอบดวงจันทร์ใช้เวลาหนึ่งปีในการยิงไปสู่จากโลกไปถึงนู่นนะครับจะขยายความสามารถทางอวกาศนะโลกเราก็จะเอ่อเราก็ประเทศไทยก็จะพัฒนาขึ้นไปเป็นหลุดพ้นคำดักใส่ได้ฟันคางนะครับจะใช้งบประมาณ สามพัน ล้านเท่านั้นนะครับ ไปลองอ่านรายละเอียดดูนะครับแต่คำถามคาใจก็คือว่าแล้วมันคุ้มเหรอครับอาจารย์ที่จะทำอย่างนี้ผมได้ส่วนตัวว่าคุ้มนะแต่ผมว่าอาจารย์ต้องเปลี่ยนวิธีการสื่อสารแล้วล่ะไม่งั้นสังคมเนี่ยคงถามต่อไปแน่ๆนะครับโอเคขออภัยไว้ได้ประมาณนี้นะครับยังไงคงมีโอกาสไปคุยกันต่อในโอกาสสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
SciFind ค้นแบบวิทย์คิดแบบอาจารย์เจษฎ์ดำเนินรายการโดย รองศาสตราจารย์ดรเจษฎา เด่นดวงบริพันธ์ ทุกวันศุกร์ Magnet Time สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกา